สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฟาดอีก ครูลูกกอล์ฟแนะอนุทิน ควรฉีดวัคซีนความจริงให้ตัวเอง ครูลูกกอล์ฟแนะอนุทิน ควรฉีดวัคซีนความจริงให้ตัวเองเร่งด่วน อย่ามัวแต่ยืนยันอะไร ทั้งที่ความน่าเชื่อถือติดลบ ปมเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นที่ถกเถียงอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ทั้งเรื่องความน่าเชื่อถือ การจัดหารวมไปถึงการจัดสรรการฉีดว่าจะเพียงพอต่อประชาชนหรือไม่ เหตุนี้ทำให้หลายคนเกิดความไม่มั่นใจในการทำงานของรัฐบาลและผู้ที่รับผิดชอบโดยตรง หนึ่งในนั้นคือครูลูกกอล์ฟ คณาธิป สุนทรรักษ์ นักแสดงและเจ้าของโรงเรียนสอนภาษาได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ฝากไปถึงนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยมีเนื้อหาว่า Dear Minister of Public Health, you need to inject yourself with at least hundred doses of truth serum. You have become the expert in circumlocution and hypocrisy. Go find the truth serum. A little dose of it can do wonders. Kind regards, a Thai citizen who is sick of your mismanagement. แปลได้ว่าถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณควรที่จะต้องฉีดวัคซีนความจริงให้ตัวเอง หนึ่งร้อย โดส คุณได้กลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการพูดน้ำท่วมทุ่ง และการเสแสร้ง ไปหาวัคซีนมาฉีดซะ แม้เพียงปริมาณเล็กน้อย มันก็สามารถทำให้พูดความจริงออกมาได้ ขอแสดงความนับถือ ประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่เบื่อหน่ายกับการจัดการที่ล้มเหลวผิดพลาดของคุณ พร้อมกันนี้ครูลูกกอล์ฟยังได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขควรฉีดวัคซีนความจริงให้ตัวเองสัก หนึ่งร้อย โดส เริ่มวันนี้เลยค่ะ ออกมายืนยันอะไรอยู่ได้ ทั้งๆที่ความน่าเชื่อถือตัวเองติดลบขนาดนี้ ยังไม่รู้ตัวอีก ไม่ต้องกังวลว่าท่านจะไม่เข้าใจค่ะ คนนี้เก่งภาษาอังกฤษ นักเรียนแปลศัพท์ด้วยนะคะ อย่ากดไลค์อย่างเดียว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ